กล้องถ่ายรูปขายดี 5 รุ่น เดือนตุลาคม 2020 จะมีรุ่นไหนบ้างตามไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม ในปี 2020 นี้นะครับ กล้องถ่ายรูปได้ก่อกำเนิดมาเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าย Canon Nikon Olympus Fuji Panasonic Sony หลายๆ รุ่นหลายๆ ค่ายออกมาเยอะมากนะครับ เพื่อแข่งขันกันด้านตลาดการถ่ายรูป แต่วันนี้นะครับผมจะรวบรวมกล้อง 5 รุ่นที่ขายดีในเดือนตุลาคม 2020 เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า 5 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไหนบ้าง ตามไปดูกันเลย รุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ออกมา 2 ล็อต หมดเกลี้ยงตลาดเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า GoPro Hero 9 Black นั่นเองนะครับ เป็นกล้อง Action Camera ที่ขายดิบขายดีมาก เป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มี 2 จอนะฮะ มีกันสั่นขั้นเทพ Hyper Smooth 3.0 รวมถึงการ Live Streaming ได้ด้วยนะ กีฬา Adventure หรือว่าการถ่ายรูปทั่วไป ถ่ายวิดีโอทั่วไป ก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นกล้อง Action Camera ที่มีขนาดเล็กพกพาง่าย เหมาะกับการใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยากได้กล้องสักหนึ่งตัวนะฮะ เอาไว้อัดคลิปวิดีโอ เอาไว้ถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าเอาไว้ทำ vlog นะฮะ นึกถึงรุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ ด้วยราคาที่ไม่ได้สูงเกินไปนะทำให้เจ้า GoPro Hero 9 Black ต้องมีอยู่ในมือทุกท่าน ด้วยคุณสมบัติเด่นนะครับของเจ้า GoPro Hero 9 Black ความละเอียดวิดีโอสูงถึง 5K 30 เฟรม ถ่ายภาพนิ่งที่ความละเอียด 20 ล้านพิกเซล ลงน้ำได้ลึกถึง 10 เมตร หน้าจอด้านหน้าเนี่ยกว้าง 1.4 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้วนะครับ แบบ Touch Screen โอนถ่ายภาพวิดีโอได้อย่างง่ายดาย สามารถตัดต่อได้ใน GoPro App พร้อมกับกันสั่นขั้นเทพนะฮะ Hyper Smooth 3.0 นะครับ รวมถึง Time Warp 3.0 พร้อมกับระบบการ Live Streaming นะฮะ ความละเอียดสูงถึง 1080p เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้บอกได้เลยนะฮะ ฟีเจอร์ครบขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า GoPro Hero 9 Black พร้อมเป็นกล้องที่ขายดีมากๆในเดือนตุลาคมปี 2020 ด้วยนะครับ ถ้านึกถึงกล้องสักรุ่นหนึ่งนะครับที่ถ่ายภาพสีผิวสวยทำ vlog ดีนะครับ แล้วก็สามารถเอาไว้ทำไลฟ์ได้ด้วย คงไม่พ้นรุ่นนี้นั่นก็คือ Fujifilm X-T200 Smart Mirrorless V เป็นกล้องที่ครบครันมากๆนะครับสำหรับการถ่ายภาพและก็วิดีโอ ด้วยความละเอียด 24.2 ล้านพิกเซล สามารถรองรับการถ่ายภาพทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นถ่ายบุคคล ถ่ายท่องเที่ยวหรือถ่ายวิว ตัวประมวลผลรุ่นใหม่เร็วกว่ารุ่นเดิมเนี่ย 3.5 เท่า ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง 8 เฟรมต่อวินาที มีระบบกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ รวมถึงกันสั่นแบบใหม่นั่นก็คือ Digital Gimbal เราสามารถ handheld ด้วยมือได้ สามารถถ่ายวิดีโอได้นิ่งมากยิ่งขึ้น HDR Video Mode รวมถึงวิดีโอ 4K ที่ตอบโจทย์งาน vlog ได้อย่างดี รวมถึง film Simulation ที่มีให้เลือกมากถึง 11 รูปแบบ กล้องรุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 370 กรัมเท่านั้น ถือว่าสบายมากๆสำหรับสายท่องเที่ยว กล้อง Fujifilm X-T200V เลยเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะครับที่คนไทยนิยมใช้ แล้วก็เป็นกล้องที่ขายดีในเดือนตุลาคม 2020 ด้วยนะ สำหรับกล้องสาย vlog นะครับเป็นเทรนด์ที่แรงมากๆในปี 2020 แน่นอนนะฮะในการทำคลิปวิดีโอปัจจุบันเนี่ยต้องมีกล้องที่เล็กพกพาง่าย ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้ด้วย เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Sony ZV-1 สำหรับแม่ค้าออนไลน์ขายสินค้า โชว์สินค้า ปรับหน้าชัดหลังเบลอ หรือแม้แต่จะพกพาในกระเป๋าง่ายๆเนี่ยกล้องรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คุณสมบัติของกล้องรุ่นนี้นะฮะโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับเรื่องของไมโครโฟนนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีถึง 3 แคปซูลรับเสียงด้านหน้าได้เป็นอย่างดีมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ทำ vlog มากๆ ด้วยความละเอียดของตัวกล้อง 20 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ใช้ 1 นิ้วนะครับ ระยะซูมนะฮะอยู่ที่ 24-70 f 1.8 ถึง 2.8 โดยเลนส์ที่ Sony ใช้รุ่นนี้นั่นก็คือเลนส์ Zeiss จอ LCD แบบใหม่นะครับ เป็น Vari Angle สามารถ flip หน้าจอเพื่อที่จะถ่ายตัวเองได้ กล้องรุ่นนี้มี grip ให้จับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น พร้อมช่องเสียบไมค์แจ็ค 3.5 นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยากได้เสียงคุณภาพดีขึ้น แนะนำมีไมโครโฟนเพิ่มดีกว่าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นกล้อง Sony ZV-1 เลยเป็นรุ่นหนึ่งนะฮะที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับในปี 2020 และก็เป็นกล้องที่ขายดีในเดือนตุลาคม 2020 นี้ด้วยเช่นกันนะครับผม ถ้าใครนะครับต้องการกล้องที่เอาไว้ทำ vlog ทำคลิปวิดีโอดีๆ รวมถึงมีโปรไฟล์ Vlog L ต้องพูดถึงรุ่นนี้ นั่นก็คือ Panasonic Lumix G95 เป็นกล้องที่มีดีไซน์คล้ายๆ กล้อง DSLR ก็เลยเรียกว่า DSLM ซึ่งเป็นกล้อง mirrorless ที่มีขนาดเซ็นเซอร์เป็น Micro Four Thirds นั่นเอง เป็นกล้องที่กันน้ำได้ สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ ใส่เลนส์กับ Olympus ของพนารวมถึงเลนส์ Leica ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้เลยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับคนที่ต้องการอยากทำ vlog แนะนำรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ Panasonic Lumix G95 นั่นเอง กล้องรุ่นนี้นะฮะมีความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านเมกะพิกเซล หน้าจอสามารถ flip หน้าจอได้ 270 องศา พร้อมระบบทัชสกรีน ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 9 เฟรมต่อวินาที มีระบบกันสั่น 5 แกน รองรับระบบ Dual IS2 ด้วย ซึ่งทำให้กันสั่นตัวนี้สูงถึง 5 stop วิดีโอ 4K นะครับ 30 เฟรม เป็นแบบ Vlog L ซึ่งเราสามารถเอาไฟล์ตรงนี้ไป grading สีทำต่อในคอมพิวเตอร์ได้อีกนะครับ วิดีโอ Full HD สูงสุดอยู่ที่ 120 เฟรม กล้องรุ่นนี้มีทั้งหูฟังและก็ช่องเสียบไมค์ถือว่าเป็นกล้องที่ครบครันมากๆนะครับสำหรับงานวิดีโอที่ราคาประหยัดมากๆ Panasonic Lumix G95 เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมและก็ขายดีมากๆในเดือนตุลาคมปี 2020 นี้ด้วยนะครับ ถ้าจะพูดถึงกล้อง mirrorless รุ่นหนึ่งที่เป็น full frame ต้องบอกเลยนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ฮอตฮิตตลอดกาลนะครับ นั่นก็คือ Sony Alpha A7 Mark III เป็น mirrorless full frame ที่มีกันสั่นในตัวกล้องไฟล์ภาพสวยรวมถึงวิดีโอได้ 4K เป็นรุ่นหนึ่งนะฮะที่ช่างภาพเลือกเอาไว้ใช้งาน พร้อมกับคนที่อยากได้ภาพดีๆ ไม่ว่าจะสาย Portrait สาย Landscape สายวิดีโอ เรียกได้เลยนะฮะว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยเป็น Hybrid Camera นั่นเองนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบสำหรับใครที่ต้องการคุณภาพไฟล์ที่ดี คุณภาพวิดีโอที่ดี แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ Sony Alpha 7 Mark III Sony A7 Mark III นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ Full Frame แบบ BSI CMOS 24.2 ล้านพิกเซล ถ่ายต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 10 เฟรมต่อวินาที กันสั่นในตัวกล้อง 5 แกนนะฮะ แล้วก็สามารถใช้ได้ถึง 5 stop เลยทีเดียว ระบบ 4D Focus 693 จุด ถือว่าให้มาเยอะมากๆนะมีโหมดวิดีโอ 4K HDR 30 เฟรม แล้วก็ถ่าย Slow Motion ได้สูงสุดถึง 120 เฟรม รวมถึงกล้องรุ่นนี้นะฮะ มี S-Log 3 มาให้ด้วย เอาไว้ทำงาน grading สีเนี่ย เอาไปใช้งานอย่างง่ายเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้เนี่ยเลยเป็นรุ่นหนึ่งช่างภาพในบ้านเราเนี่ยให้ความสนใจและใช้งานเยอะมากๆนะครับ เลยเป็นรุ่นหนึ่งนะฮะที่ขายดีรวมถึงเดือนตุลาคมปี 2020 นี้ด้วยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้องที่ผมแนะนำ 5 รุ่นขายดีมากที่สุดในเดือนตุลาคมปี 2020 สังเกตได้ไหมครับว่ากล้องที่ออกมาใหม่ๆ ในยุคปัจจุบันจะเป็นกล้องที่เอาไว้ทำ vlog ทำคลิปทำไลฟ์ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าถ่ายรูปไม่ดีนะครับ ฟังก์ชันถ่ายภาพนิ่งดีอยู่แล้วทุกรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นยุคสมัยเปลี่ยนไปเราสามารถใช้กล้องเหล่านี้อัดคลิปวิดีโอทำไลฟ์สดได้นะครับ เพื่อที่จะประกอบอาชีพในอนาคตได้นั่นเอง กล้องทั้ง 5 รุ่นนะฮะเป็นรุ่นที่ขายดีมากที่สุดในเดือนตุลาคม ส่วนวันนี้นะครับผม Boy Photo Trick นะครับต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณนะครับที่รับชมและก็ติดตามช่อง Boy Photo Trick อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม